กับความปลาบปลื้มน้องเมย์นะครับก็ได้โพสต์
ค่ะ
เฟซบุ๊ก รู้สึกเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตเลยหลังจากที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษนะครับหลังจากที่ระเบิดฟอร์มเลยนะฮะ
ค่ะ
คว้าสามแชมป์ในระดับซูเปอร์ซีรีส์ติดต่อกันในสามสัปดาห์ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นทุติยดิเรกคุณาภรณ์ให้แก่นางสาวรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลกครับเนื่องจากสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยหลังชนะการแข่งขันรายการระดับซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกันภายในสามสัปดาห์ทั้งรายการอินเดียโอเพ่น สองพันสิบหก รายการมาเลเซียโอเพ่น สองพันสิบหก และรายการสิงคโปร์โอเพ่น สองพันสิบหก ครับซึ่งล่าสุดนั้นน้องเมย์โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับระบุว่าได้ทราบข่าวจากประเทศไทยแล้วและการที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นทุติยดิเรกคุณาภรณ์ถือเป็นเกียรติในชีวิตประชาชนคนหนึ่งซึ่งขณะนี้ครับตอนนี้รัชนกอินทนนท์นะครับน้องเมย์กำลังอยู่ระหว่างป้องกันแชมป์รายการแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ที่เมืองบูฮั่นประเทศจีนวันนี้ครับลงสนามพบกับเยิ่นเหมยโวจากมาเลเซียครับในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับที่ประเทศจีน
น้อง ใช่ค่ะ น้องเมย์เนี่ยนอกจากจะเป็นนักแบดมินตันไทยคนแรกที่คว้าแชมป์โลกแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นนักแบดมินตันคนแรกของโลกนะคะที่คว้าแชมป์ระดับซูเปอร์ซีรีส์ติดกัน
ครับ
สามสัปดาห์
สามสัปดาห์รวดนะฮะ
ใช่ถือว่าเป็นคนที่ต้องบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเขาเก่งมากๆจริงๆ
ใช่แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะปลุกกระแสกีฬาแบดมินตันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ
อ่า ค่ะหลายคนนี่เห็นน้องเมย์เป็นไอดอลเลยนะคะ
ใช่นะฮะ
ไปกันที่อุบัติเหตุที่